พี่นุ่นเป็นแฟนกับใครคะ แล้วมันธุระโกงการอะไรของน้องอะที่น้องจะต้องมาอยากรู้หนูเป็นใครในครอบครัวพี่ปะเนี่ย พี่เป็นแฟนกับใครคะพี่มีแฟนหรือยังคะแล้วพี่เป็นแฟนกับใครพี่แฟนพี่คนไหนคะพี่อยู่อย่างเงี้ยเขาตั้งใจเขาจะมาปั่น พี่นุ่นเป็นแฟนกับใครคะ แล้วมันธุระโกงการอะไรของน้องอะที่น้องจะต้องมาอยากรู้หนูเป็นใครในครอบครัวพี่ปะเนี่ย หนูเป็นใคร ขอโทษในดราม่าที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้น สำหรับบางคำบางคำพูด นะคะบางคำพูดอาจจะไม่ถูกใจ หนูอยากใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ขอโทษในดราม่าที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้น สำหรับบางคำบางคำพูด นะคะบางคำพูดอาจจะไม่ถูกใจ มองว่ามันเหวี่ยงมันวีนมันแรงหนูต้อง ขอโทษมาณที่นี้นะคะขอโทษจากใจหนูก็ประดิษฐ์คำพูดไม่เป็นนะขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ทุกคนที่เข้าใจขอบคุณทุกคำติทุกคำชมทุกคำอะไรเลยนะคะ ในขณะที่เราพูดอยู่ก็จะมีคอมเมนต์แบบว่าเป็นแฟนกับใครอะไรคือเราเข้าใจว่าแล้วน้องคนนี้คือเขาตั้งใจเขาจะมาปั่น
เออเพราะว่าเราเคยตอบไปแล้วอะเราเคยตอบเขาหลายรอบแล้ว
เขาตั้งใจ ตอบไปแล้ว หนูก็เคยตอบว่ายังไม่มีจ้าหนูแบบนี้
คือ เขาอะอันเนี้ยเราพูดแบบไม่โกหกก็คือก็มันก็มีคนมาจีบมันก็มีคนเข้ามาแต่ว่ามันเป็นคนไม่ตอบแชทใคร
ใช่ ทีนี้
ขนาดพี่ทักหามันอะมันยังไม่ตอบเลยมันเป็นคนไม่ค่อยตอบแชทใคร ถ้ามันมีอะ
แล้วทีนี้
วันหนึ่งทุกคนจะรู้เองไม่มีใครปิดไปได้ตลอดไม่มีใครเป็นความลับเพราะมันไปเห็นมันไปเที่ยวกับใครอะถ่ายรูปเลยถ้าไม่ใช่ตองแต่งนะ
<laughs> แล้วทีนี้เหมือนประมาณว่าเข้ามาเม้นแบบแล้วเราก็เห็นแต่เม้นน้องคนเนี้ยเราไม่เห็นเม้นคนอื่นเลยเราก็ไม่มีโอกาส
มาหลาย เพราะว่าเขาก๊อปคอมเมนต์วาง
ได้คุยกับคนอื่นๆเลยไม่ได้ตอบคนอื่นๆเลยคือตอบแต่น้องคนเนี้ย ซ้ำๆน้องก็พี่เป็นแฟนกับใครคะพี่มีแฟนหรือยังคะแล้วพี่เป็นแฟนกับใครพี่แฟนพี่คนไหนคะพี่อยู่อย่างเงี้ย
ใช่
แล้วนุ่นไม่ได้ตอบ
แล้วรูปโปอ่ะเป็นรูปเด็ก มันก็เลยเรียกว่าน้องไปสนใจเรื่องพ่อแม่หนูดีกว่าเรื่องเรียนดีกว่าที่มันพูดแบบนี้ก็คือมันเห็นว่าเป็นเด็กและถามหลายรอบมากถามแต่เรื่องผัวคือหนูลูกหนูเป็นเด็กเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์มันนะหนูเป็นเด็กหนูไม่ต้องถามเรื่องแฟนลูกหนูถามว่าพี่ดำดงวันนี้เล่นอะไรอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือในมุมมองน้องนะน้องอ่ะ นุ่นอะพูดเสมอเลยทุกครั้งที่หนูไลฟ์เลยแบบที่ไม่มีนุ่นอยู่หนูก็จะพูดว่าน้องไม่ได้อยู่ในพื้นที่สื่อน้องไม่สามารถที่จะจัดวางคำพูดได้เป็นใครที่ดูไลฟ์สดน้องอยู่ตลอดจะรู้เลยว่าน้องจะโดน
เคยตอบแล้วค่ะพี่หญิง
เคยตอบไปแบบนี้แล้วพี่หญิงแต่ไม่จบ
หนูเคยตอบแล้วว่าบอกว่าไม่ขอตอบนะคะไม่ขอตอบได้ไหมคือตอบแบบว่าในเชิงแบบว่าเชิงแบบพูดเล่นๆว่าไม่ตอบได้ไหมอ่ะแบบนี้แล้วน้องเขาก็ดันเม้นขึ้นมาแล้วนุ่นก็จะไม่เห็นเม้นคนอื่นเลย นึกออกไหมแบบว่าไม่เห็นเม้นคนอื่นเลยน้องคนเนี้ยเขาก็นุ่นก็จะแบบเห็นแต่น้องคนเนี้ยเขาแบบเม้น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 ขึ้นมาอะไรประมาณนี้